คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
นัทเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากให้คนไปงมงายกับอะไรที่มันเป็นแบบ ทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผล คนเรารวยได้ค่ะ คนที่เจอนัทเนี่ย ชีวิตดีขึ้นได้ ถ้าใช้ชีวิตเป็น แล้วใช้ดวงให้เป็น แล้วหลายคนมาหานัทเนี่ย เป็นดวงชะตาที่สามารถเลือกทำได้ อันนี้นัทบอกเลยนะ อันนี้นัทดีใจมาก อืม เวลาที่นัทพยากรณ์เนี่ย เรา เราจะดูได้ค่ะว่าคนเนี้ย เอ้ย ดวงเขาเป็นแบบเนี้ย เขาจะ เขา เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันดูได้ แต่ แต่ว่านัทต้องบอกว่า นัทเจอแต่ แต่ แต่แบบพี่ๆน้องๆที่แบบคนที่เข้ามานะ เราแบบว่าเป็นดวงที่พลิกดวงตัวเองได้ เป็นคนที่เลือกใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งข้อมูลวันนี้ที่นัทเอามาให้ทุกคนน่ะ มันเป็นทั้งนิทานด้วย มันเป็นทั้งเรื่องจริงด้วย ฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็เอาไปปรับใช้ อย่าอยู่แบบเดิม อย่าคิดเหมือนเดิม เปลี่ยน mindset ใหม่ แล้วกระตือรือร้นในการ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ สนุก ใช้คำว่าสนุกละกันเนาะ ตอนเนี้ย อ่ะ อีกอย่างนึงที่จะบอกกับทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่นัท ที่นัทอยากจะ อยากจะเตือนทุกคนนะ ครูบาอาจารย์ของนัทเนี่ยจะสอนเสมอ อันนี้ที่กล้าพูดเพราะว่าท่าน ท่านละสังขารไปแล้ว แล้วท่านสอน สอนคำนี้เสมอเสมอ อย่าติดใน อย่าติดในครูบาอาจารย์ อย่าติดในตัวท่าน แม้กระทั่งนัทอย่างเงี้ยค่ะ นัทก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งเหมือนกัน บางคนเรียกนัทอาจารย์ เรียกนัทครู เรียกอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณใน ใน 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 ในความให้เกียรติ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือ อย่าติดในตัวนัท รวมไปถึงเวลาที่เราไปปฏิบัติธรรม อย่าติดในตัวของพระสงฆ์ ให้เราฟังคำสอนของท่านที่เป็นธรรมของท่าน เพราะตราบใดที่คนเราเนี่ยยังมีร่างกายสังขารอยู่อ่ะ เขาก็ยังมีกิเลส เขาก็ยังมีธรรมะ เอ้ยไม่ใช่ เขาก็ยังมีกรรมของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ย อยากจะบอกเลยนะ คนที่ปฏิบัติธรรมก็ดี รวมไปถึงผู้ที่บวชก็ดี ยังมีวิ วิ เขาเรียกว่าอะไร วิบากกรรม และมีการทดสอบ โดยเฉพาะคนที่ปฏิบัติธรรม แม้จะเป็นฆราวาสก็ตาม จะมีแบบข้อสอบมา นั่นก็คือรักโลภโกรธหลง และแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นฆราวาส เอ่อ ถ้าเป็นฆราวาสมันก็จะมีเรื่องนี้เข้ามา เป็นพระสงฆ์ก็มีเรื่องนี้เข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในเรื่องของเงินกับผู้หญิง รวมไปถึงในเรื่องเนี้ย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้เราได้ยินอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจในเรื่องของความดีงาม ให้สงสาร สงสาร สงสารเขาเถอะ เพราะเขาสอบตก ให้สงสารเขาเถอะ เขาสอบตก วันหนึ่งเราก็ต้องสอบแบบนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าหากใครปฏิบัติธรรมอะค่ะ ให้ยึดมั่นในธรรม ในธรรม ใน ในธรรมะ แล้วตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมของเรา เพราะวันหนึ่งเราก็ต้องถูกทดสอบแบบนี้เหมือนกัน อย่าเสื่อมศรัทธากับ กับบุคคล เพราะบุคคลเขายังมีวิบากกรรม จงสงสารเขา แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำของเราต่อไป แค่นั้นเลยค่ะ แล้วเดินหน้าต่อ แล้วจะบอกกับนักเรียนทุกคนว่า เอ้ย เราแบ่งปันกันนะ แล้วจะบอกกับทุกๆคนที่เข้ามาหาเราว่า เออ เนี่ย เราแบ่งปันกันนะ อย่ายึดในตัวที่นัด อย่ายึดในนัดนะ เพราะว่านัดก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเท่านั้น ก็ยังมีวิบากกรรมเหมือนทุกๆคนนั่นแหละ แต่ว่าเราแค่ตั้งใจทำดี บางครั้งบางทีเราอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ ทุกทุกทุกคน ฉะนั้นเนี่ย คิดดีทำดีพูดดี อะไรก็แล้วแต่ เรื่องของศาสนามาเป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกัน ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์อย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน จงสร้างตัวเองให้เป็นคนดีจากข้างในด้วยตัวเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งทางโลกทั้งทางธรรม เราไปด้วยกันได้แบบ balance อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำ โอเคไหมคะ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่แบบอยากให้ อยากให้ อยากให้เรามีความมั่นใจ แล้วก็อยากให้มีความมุ่งมั่น แล้วก็ทำไป อย่างหนึ่งที่คนปฏิบัติธรรมเป็นคือ พอเราปฏิบัติธรรมไปมากๆ เราจะอยู่บนโลกนี้ยาก <laughs> ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเห็นคนที่เขาปฏิบัติธรรมแล้วเขาออกมาพูดในโซเชียล ว่าเขาปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นอะไรเยอะๆอะ สำหรับตัวนัทแล้วก็สำหรับสิ่งที่นัทเห็นมาจากครูบาอาจารย์จาก เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ตัวเองที่เป็นก็คือ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราปฏิบัติธรรมไปมากๆ มันจะยิ่งตัวเล็กลง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราปฏิบัติธรรมไปมากๆ เราจะยิ่งไม่อยากเจอใคร เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราปฏิบัติธรรมไปมากๆ เราจะยิ่งไม่อยากพูดอะไร <laughs> มันจึงทำให้เราใช้ชีวิตในทางโลกยากขึ้น เพราะการปฏิบัติธรรมมันจะสอนให้เราอะละ ละ ละ แต่การใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ การทำธุรกิจ การทำงาน มันเป็นอะไรที่เราต้องอยาก อยาก อยาก <laughs> ฉะนั้นมันจึงทำให้หลายๆคน balance ได้ยาก นั่นเองก็ผ่านจุดที่มันที่ balance ไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกัน นั่นก็เป็น มันทำให้เวลาเราโต เราโตไม่สุด เวลาเราทำธุรกิจมันก็จะไม่สุด เวลาเราปฏิบัติธรรมมันก็ไม่ไปนิพพานสักที มันยังไม่ ไม่ได้แบบ มันก็ มันก็ไม่สุดเหมือนกัน มันก็ มันก็เลยเป็นอะไรที่มันไม่ balance หน้าที่ของเราก็คือใครที่ปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่าเรา เราจะไปยังไง จะอะไรยังไง ให้ทำเบาๆ สบายๆ สบายๆ เบาๆอะค่ะ แต่ขอให้ทำไม่หยุด แล้วดูแค่ตัวเอง มันจะแต่ละคนจะมีช่วงการปฏิบัติธรรม แล้วแต่ละคนจะเจออะไรที่ ที่แตกต่างกัน มันจะเป็นช่วงๆ บางคนฝึก ฝึกปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเราอยากเล่า อยากบอก สิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราได้รับมา สิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราได้รับคำสั่งสอนมา เราอยากจะบอก เราอยากจะสอน อันนี้มันเป็นตัวมานะอย่างหนึ่งที่มันเป็นบททดสอบ ฉะนั้นอย่างหนึ่งคือปัจจุบันน่ะโซเชียลอ่ะมันเป็นอะไรที่ที่เร็วและไว ข้อมูลมันเยอะมาก จงเลือกรับข้อมูล แล้วพิจารณาอย่าเชื่ออย่างเดียว แม้กระทั่งเรื่องการมู แม้กระทั่งเรื่องการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรา ความเชื่อ ความศรัทธา พิจารณาเยอะๆ ค่อยๆคิด แล้วอย่ายึดติด ในขณะเดียวกัน ถ้ายังต้องทำงาน ยังต้องใช้ชีวิต เวลาทำงาน โฟกัสอย่างเดียวเลยว่า เปลี่ยนวิธีคิดนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราปฏิบัติธรรมไปด้วย เราทำงานแล้วเราปฏิบัติธรรมไปด้วย บางทีมันจะไม่อยากอะเนาะ ให้โฟกัสและเปลี่ยนใหม่ว่า ทำอย่างไรก็ได้ ให้ลูกค้าเราอะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเรา ทำอย่างไรก็ได้ ให้เราช่วยเขาให้ได้มากที่สุด เงินน่ะ เขาให้เรามาเท่านี้ จะเท่าไหร่เราไม่รู้หรอก แต่เขาต้องได้มากกว่าสิ่งที่เขาจ่ายเรามา ทำด้วยความรัก ทำแบบเนี้ย นัทก็ทำแบบเนี้ยค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่อยาก <laughs> ขณะตอนที่ เอ่อ มีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ ก่อนโควิดใช่ไหมคะ ไม่อยากได้เงินใครเลย <laughs> มีลูกค้ามาซื้อของกันนะอย่างเงี้ย เขาอาจจะควักเงินให้เรา <laughs> ไม่อยากได้เงินอะ ไม่อยากได้เงินเลย มันยาก ฉะนั้นถึงได้บอกว่าการปฏิบัติธรรมอะค่ะ ถ้าคนปฏิบัติธรรมไป ไป มัน มันจะมีสเต็ปในการที่แต่ละคนจะต้องไปสอบ ฉะนั้นน่ะ การที่เราเห็นข่าว การที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งฆราวาสก็ดี แม้กระทั่งคนปฏิบัติธรรมก็ดี แม้กระทั่งพระสงฆ์ที่เคยบวชก็ตาม เขามีการทดสอบ พอเขาสอบตก จงสงสารเขาค่ะ โอเคไหม นะจ๊ะ จงสงสารเขาเนาะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ